ครับผมก็ยังต่อกันที่บันเทิงของเกาหลีใต้นะครับแต่เป็นกระแสดราม่าของวง Maroon 5 ซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาจะไป World Tour ที่เกาหลีใต้แต่ประเด็นคือใช้ธงสัญลักษณ์ของญี่ปุ่นนั่นเองครับ
ค่ะ
World Tour ครั้งล่าสุดนะครับในปีนี้ของวง Maroon 5 ครับผมที่ประเทศเกาหลีใต้อยู่ในตารางทัวร์นะครับแต่ทั้งที่ยังไม่ได้ทันมาแสดงคอนเสิร์ตที่เกาหลีใต้วง Maroon 5 ก็ถูกชาวเกาหลีโจมตีอย่างหนักซะแล้วครับเนื่องจากว่าโปสเตอร์ที่ใช้ในการโปรโมท World Tour ครั้งล่าสุดในครั้งนี้เนี่ยมีการใช้รูปธงนั่นก็คือ Rising Sun Flag นะครับของประเทศญี่ปุ่นในการโปรโมท World Tour ในครั้งนี้ครับ Maroon 5 จะเดินทางมาแสดงคอนเสิร์ตนะครับที่โกซอกสกายโดมในกรุงโซลในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ และจะเป็นการกลับมาเปิดคอนเสิร์ตที่เกาหลีใต้เป็นครั้งแรกในรอบ 3 ปีกับอีก 9 เดือนครับ โดย Maroon 5 ถือว่าเป็นวงที่ดังมาก ๆ ที่เกาหลีใต้ เนื่องจากว่าโชว์ปีที่แล้วในปี 2019 นะครับ มีแฟนเพลงเนี่ยมาชมคอนเสิร์ตถึง 30,000 คน ซึ่งถือว่าเต็มความจุของสถานที่ในการจัดคอนเสิร์ต แต่การกลับมาแสดงคอนเสิร์ตของเขาในครั้งนี้เนี่ยมีปัญหาตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเลยทีเดียว เพราะว่ามีชาวเกาหลีเนี่ยนะครับเขาผิดหวังมากที่ได้มีการนำธงอาทิตย์อุทัยของญี่ปุ่นมาใช้ในการโปรโมทธงนี้มีนัยยะสำคัญอย่างไรทำไมเกาหลีถึงไม่ชอบธงอาทิตย์อุทัยของญี่ปุ่นครับมีเขาเรียกว่าอะไรล่ะมีลักษณะเนี่ยเป็นเหมือนกับการกระจายแสงอาทิตย์ไปยังทิศทางต่างๆถือว่าเป็นสิ่งต้องห้ามในเกาหลีใต้เลยก็ว่าได้เนื่องจากว่าญี่ปุ่นเนี่ยเคยรุกรานเกาหลีแล้วก็อีกหลายต่อหลายประเทศในโซนเอเชียบ้านเราด้วยการก่อสงครามเพื่อล่าอาณานิคมโดยธงนี้ก็ได้รับคำจำกัดความว่าเป็นธงแห่งการก่ออาชญากรรมสงครามไม่ต่างไปจากเครื่องหมายสวัสดิกะของพรรคนาซีของเยอรมนีซึ่งก็ต้องมาดูกันต่อนะครับว่าทาง
ค่ะ
Maroon 5 จะลบธงอาทิตย์อุทัยของญี่ปุ่นออกจากการโปรโมทหรือไม่และธงนี้จะกลายเป็นธงต้องห้ามจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อคอนเสิร์ตในครั้งนี้ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ครับ เรื่องของความรักชาติเรื่องของความเทิดทูนในเรื่องของชาติต่างๆอันนี้ก็
อืม ค่ะ
sensitive มากถ้าย้อนกลับไปศึกษาเรื่องราวในประวัติศาสตร์ของเกาหลีเราจะเห็นเลยว่าเขาเนี่ยได้มีการระบุไว้เลยว่าทหารญี่ปุ่นเข้ามาไม่ได้เข้ามาเฉยๆไง
อืม ค่ะ อืม
ทั้งข่มขืนทั้งนั่นทั้งนี่ต่างๆก็เลยกลายเป็นบาดแผลที่จนถึงทุกวันนี้เหมือนจะดีนะแต่ลึกๆแล้วคนเกาหลีเองก็ยังคงรู้สึกว่าแอนตี้อยู่ดี
ค่ะ ค่ะ ถูก
ครับ
อันเนี้ยยืนยันได้เลย เพราะว่ารอบล่าสุดก่อนที่จะมีโควิดตอนที่จีน่าไปเกาหลีใช่ไหมคะในระหว่างที่กำลังต่อแถวจะซื้ออาหารของเกาหลีอยู่เนี่ยนะคะปรากฏว่ามีนักเรียนกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มเล็กๆเลยนะประมาณแค่3คนนะคะเขาได้พูดกันแต่ว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นปรากฏว่าคนเกาหลีเนี่ยหันไปมองแบบฟึบเลยนะพี่โตน
ครับ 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 อืม
คือทั้งๆที่จีน่าไปกับเพื่อนแล้วก็มีการแบบพูดกันภาษาไทยเขาก็เฉยๆปกติไม่ได้มีอะไรนะคะแต่พอพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาหันกันไปมองแล้วก็แบบมีปฏิกิริยาที่แบบ
ครับ ครับ
คือแปลกๆอะลักษณะเหมือนเป็นการรังเกียจออกให้เห็นแบบชัดเจนเลยนะคะจนเด็กๆกลุ่มนั้นเนี่ยต้องแบบหยุดพูดกันไปแล้วก็ทำหน้านิ่งๆ
คือ ครับ ครับคือญี่ปุ่นก็รู้ตัวนะหมายถึงคนญี่ปุ่นที่ไปเที่ยวที่เกาหลีเนี่ยเขาก็รู้ตัวเหมือนกันว่า
ค่ะ ใช่
แล้วเขาก็รู้สึกสำนึกผิดด้วยนะบางคนเนี่ยถึงขนาดแบบขอโทษเกาหลีนะที่บรรพบุรุษของเราเนี่ยเคยกระทำการอันใดที่แบบไม่สมควร
อืม ไม่ดีเอาไว้
ถูกต้องครับ
นะคะ